เอาละฮะมาดูครับคู่นี้ครับ 10 ล้าน
ท่านผู้ชมครับ มหากาพย์ที่สุดของไฮไลท์รุ่นนี้ นอกจากการแข่งขันแบบ official แล้ว มีการชิงเงินรางวัลพิเศษครับ คู่นี้มากสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เมืองไทย มากที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองไทย ผู้ชนะรับ 10 ล้านบาทครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมสักรอบหนึ่งครับ 10 ล้าน โอ้โห เย็ดเยี่ยไม่ดูไม่ได้ ผู้ชนะนอกจากเข้ารอบสองแล้ว จะคว้าเงินรางวัลพิเศษ 10 ล้านบาท Track A ยอดทีมจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ช่างเซะมกรุงเทพ เด็กเลี้ยงงัว Track B ยอดทีมจากอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เต้บ้านสวน เอ็มเอกชาติครับพี่น้อง โอ้โห มากสุดประวัติศาสตร์ครับ ไม่เคยมีคู่ไหนวิ่งกันเท่านี้มาก่อน แค่วงในเงินรางวัลพิเศษครับ 10 million 10 ล้าน วงนอกไม่ต้องพูดถึง อันนั้นแล้วแต่ท่าน ขอให้โชคดีและมีชัยครับทั้งสองทีมครับ ยอดฝีมือมาประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ในนามของช่างเซะมกรุงเทพ อยู่ Track A ครับ บังเนิร์ดเด็กเลี้ยงวัว ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการ drag เมืองไทย ไอ้หนุ่มร้อยแรงม้าจากอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี จันนาวา ในนามของเต้บ้านสวน เอ็มเอกชาติ ท่านผู้ชมครับ นี่คือที่สุดแห่งที่สุด The best of the best ตื่นเต้นชิบหาย สูงสุดในประวัติศาสตร์เมืองไทยครับ ร่วมกันเป็นสักขีพยาน NGO Thailand Super Festival บุรีรัมย์ Drag Track พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว บีฟาวบ้างครับ เอาละฮะ กลับมาใหม่ครับกลับมาเข้าเส้นกันใหม่ แฟนๆครับเข้ารั้วครับแฟนๆ พี่ๆครับ
เข้ารั้วครับเข้ารั้วเม ตรงเมเนี่ยเข้ารั้วหมดเลยที่ยืนเนี่ยเข้ารั้วให้หมดครับเดี๋ยวจะออกหมดเข้าไปข้างในฮะ ไอเสื้อดำ ไอ้นั่นคนนึงเนี่ย ใครวะเนี่ย ไม่ให้ยืนเลยครับออกนอกรั้วเลยฮะ ออกนอกรั้วครับออกครับเชิญนะพี่คมเชิญฮะ ขอเวลา2 นาทีครับ ขออนุญาต service รถ2 นาทีครับ ไม่ว่าใครแพ้หรือชนะในคู่นี้นะครับ ทั้งสองทีม กว่าจะมาถึงวันนี้ครับเพื่อนๆฮะ ตั้งใจทุ่มเท แรงกายแรงใจ อดหลับอดนอน เพื่อวันนี้ฮะ ท่านเจ้าของรถอย่างบังเนิร์ดเมืองกาญจน์ในนามของช่างเซะมกรุงเทพ และท่านเจ้าของรถของ จันทบุรีครับเอ็มเอกชาติ ช่างเต้บ้านสวน ทุ่มทั้งหมดที่มีอยู่ครับเพื่อวันนี้ฮะ ตัวขี่ ธนวัฒน์อัดคลอง13กับสเตฟานเหยินท่าใหม่ ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อ นำรถเข้าเส้นชัยให้ได้ ขอชื่นชมครับ โอ้โหรอคอยกันมาอย่างยาวนานแสนนานครับก็จะมาถึงวันนี้และเวลานี้ ทุกคนไม่นั่งกันแล้วฮะยืนกันหมดแล้ว ไม่มีที่นั่งครับอันนี้คือคำนี้เลยฮะ ไม่มีที่นั่งสำหรับสนามบุรีรัมย์แทร็กในวันนี้แล้วครับ ประวัติศาสตร์ของ NGO ครับ เอาละฮะ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมหรือยัง สุดตื่นเต้นครับในฐานะผู้บรรยายในวันนี้ครับ แม้ว่าจะผ่านอะไรมามากมายครับแต่ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้ง โดยเฉพาะคู่นี้ฮะ สูงสุดในประวัติศาสตร์เมืองไทย10 ล้านบาทจะเป็นของใครครับ พร้อมแล้ว เข้าไฟ
โอ้ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่แหละฮะดูครับแม่คู่นี้ครับสำหรับทางด้านบางเซครับนี่ครับช่างเซมอกรุงเทพแล้วก็เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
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 เรืออะไร
เกิดอะไรขึ้นครับ
ขาด กินขาดครับ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับ เหลือจะเชื่อ โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับดวงครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับสุดยอดดราม่าคนลุกฮะ
โอ้โห
โอ้โห เต้บ้านสวนเอ็มเอกชาติเข้าเส้นชัย โอ้โหครับ ออกตัวไปช่างเซะแบบเบอร์แน่นอนครับเพราะว่าเหยินลื่นเนี่ย ไปแบบเบิร์ดเลยฮะแต่ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ ช่วง201 เมตรครับรถช่างเซะมีปัญหาครับ โอ้โหนี่นะฮะ แข่งรถนะครับต้องมีทุกอย่างจริงๆ ความพร้อมความแรงและโชคชะตาครับ จบเกมในคู่นี้ครับ10 ล้านบาทอยู่ที่จันทบุรี
แม่งโคตรสุด
ให้กำลังใจกับทีมงานช่างเซบางเนิร์ดด้วยครับ โอ้แต่ออกตัวไปเนี่ย